คือจุดนี้ เริ่มแล้วจะเป็น รางรถไฟ สายแรกของประเทศไทยนะครับผมแต่ว่าสร้างไม่เสร็จนะก็เลยแบบทิ้งร้างไว้นานทุกคน แล้วก็แบบเนี้ย เลยทำให้เป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับผมทางยูเนสโกก็เลยชื่นชมนะครับผมว่า เป็นCity of Design นะครับผมเป็นเมืองแห่งการออกแบบนั่นเองนะครับ ทุกคนดูวัด ตรงข้างหน้านะทุกคนศูนย์จำชื่อไม่ได้ครับผม แต่สวยมากๆครับดู สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศนะครับผมตอนเย็นๆตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับผม มาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมบางครั้งเขาก็จะปลูกต้นไม้ใหม่นะครับผมต้นดอกไม้นะ เนี่ยครับจุดนี้นะครับผมก็ ทางยูเนสโกนะครับผมก็ชื่นชมนะครับผมว่าเป็น เมืองแห่งการออกแบบนะครับผม นะคือจุดนี้ เริ่มแล้วจะเป็น รางรถไฟ สายแรกของประเทศไทยนะครับผมแต่ว่าสร้างไม่เสร็จนะก็เลยแบบทิ้งร้างไว้นานทุกคน แล้วก็แบบเนี้ย เลยทำให้เป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับผมทางยูเนสโกก็เลยชื่นชมนะครับผมว่า เป็นCity of Design นะครับผมเป็นเมืองแห่งการออกแบบนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชมภาพบรรยากาศข้างบนกันครับ ซึ่งจุดนี้นะครับผมเนาะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผม เพราะว่า มีลิฟต์มีทางขึ้นมีบันไดทางขึ้นแบบนี้แล้วก็มีลิฟต์สำหรับ ผู้สูงอายุด้วยทุกคน นะครับผม บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้านะครับผม นี่ครับก็มีการปลูกต้นไม้ใหม่นะครับในสวยเลยคน ยังสวยเลยครับ สถานที่แห่งนี้ฮะน่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทุกคน มีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความสะอาดนะครับผม ขยะนี่ไม่มีเลยทุกคนนะต้องบอกเลยว่า เศษ ถุงพลาสติกเนี่ยไม่มีเลยทุกคนมีแค่แบบเนี่ย ใบไม้เศษไม้มีทุกคนแต่ว่าเขาทำความสะอาด ตลอดนะครับผมจุดนี้ก็คือ เป็น สัญลักษณ์นะครับผมขึ้นมาก็ต้องถ่ายรูปกันอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นเหมือนผาท่อ นะทุกคน บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ก็จะมีผู้คนมานั่งชมวิว นั่งชมภาพบรรยากาศนะครับผม ตอนเย็นนี้ต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจน่ามาเที่ยวมากๆนะครับผม นี่ครับตอนนี้ Sunset นะครับผมพระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้านะครับผม นี่ครับดอกไม้ บางครั้งก็ เป็นดอกทานตะวันนะครับผม ดอกไม้สวยเลยครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมมองไป ข้างหน้าก็จะเห็นเป็นมุมเมืองนะครับเป็นมุมเมืองเห็นตึก King Power มหานครเห็น ไอคอนสยามนะครับผม ฝั่งนี้เป็นฝั่งพระนครนะครับ ส่วนฝั่งนั้นทุกคนเป็นฝั่งกรุงธนบุรีนะครับผม ดอกไม้อย่างสวย นี่ครับดอกไม้จุดนี้เริ่มตายแล้วทุกคนเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ เขาก็น่าจะเอาต้นไม้มาปลูกใหม่แล้วล่ะครับ แล้วก็ต้องดูกันว่าจะเป็นต้นดอกไม้อะไร โอ้ยังสวยเลยครับ นี่ครับจุดนี้มันจะเป็นสวนสาธารณะนะครับผม สวนสาธารณะใต้สะพาน นี่ครับวิวกรุงเทพมหานคร นี่ครับจุดนี้เป็น ท่าเรือนะครับผมท่าเรือสะพานพุทธ โอ้ตอนนี้เปิดไฟแล้วนะครับผม ยังไม่มืดยังไม่ค่ำเลยทุกคน ก็เปิดไฟแล้วนะครับนี่ มาทุกคนมาดูดอกไม้ครับผมนี่ครับอย่างสวย ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนนะที่ศูนย์มาครั้งแรกอ่ะ ช่วงที่มาครั้งแรกนะครับผม สถานที่แห่งนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยทุกคนต้นไม้แบบหลอกไม้นะแต่ว่าต้นแบบนี้มันมีอยู่แต่ว่า มันก็ ไม่สวยอ่ะทุกคนตอนนั้น น่าจะแบบไม่ได้ดูแลแบบนี้อ่ะอันนี้คือมีเจ้าหน้าที่แบบประจำอยู่ทุกคนประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับผม ก็เลยทำให้ที่นี่ ดูดีดูสวยนะครับผม นี่ครับมีต้นไม้ อันนี้ไม่รู้ว่าหลอกอะไรนะครับผม แต่สวยมาก นะครับจุดนี้ก็จะเป็นช่องที่สามารถเดินตรงไป ลิฟต์ได้เลยครับผม ซึ่งถ้าเป็นช่วงปลายปีของทุกๆปีนะครับผม ที่นี่ก็จะจัด เป็นสถานที่ที่ จุดพลุนะครับผมเป็นงานวิจิตรเจ้าพระยานั่นเอง ตรงสะพานพุทธสะพาน พระปกเกล้าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับผม ที่นี่ผู้คนจะเต็มไปหมดนะครับผม นี่ครับบรรยากาศดีมากทุกคนตอนเย็น อันนี้ต้นอะไรทุกคนทำไมเป็นแบบนี้ สีมัน เหมือนดอกไม้มันเหมือนใบไม้แห้งๆนะทุกคน แต่ว่า คือ สีมันเป็นแบบนี้ นะครับผม นี่ครับต้นไม้ยังสวย ว้าวทุกคนต้นอันนี้สวยมากหลอกมันหลอกสวยจริงๆ โอ้โห ยังสวยเลยทุกคน เดี๋ยวขอ เข้าใกล้หลอกนี้สวยจริง เดี๋ยวศูนย์จะเดินไปจนสุดเลยนะครับผม ข้ามไป ฝั่งกรุงธนบุรี ต้องบอกเลยว่าดูดีดูสวยมาก ทุกคนดูวัด ตรงข้างหน้านะทุกคนศูนย์จำชื่อไม่ได้ครับผม แต่สวยมากๆครับดู สวยมาก ที่นี่ก็มีฝรั่งมาเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศดีมากทุกคนตอนนี้ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปนะครับผม นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ชมวิวเหมือนกันนะครับผมก็ ถ้ามานั่งอยู่จุดเนี้ย หน้าเราจะแบบ หันไปยังวัดอรุณนะครับผมมันจะเป็นมุมวิวเมืองเก่านะครับผม นี่ครับโอ้จุดนี้มีเรือ จอดอยู่ครับผมดู เป็นเรือสำราญนะครับผม นี่ทุกคนมี เรือดินเนอร์ออกแล้วทุกคน ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศต้องบอกเลยว่าดีมาก ท้องฟ้าดูทุกคนสวยมาก นะครับข้างหน้าเป็นสะพานพุทธสะพานพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก นะครับ โอเคทุกคนก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ